พีทครับ แล้วก็เข้าดู
เดี๋ยวเรามาสำรวจเกรดเด็กเทปเทปเป้ปีสองกันว่าเขาจะเป็นยังไง สวัสดีครับ ขออนุญาตถามเกรดหน่อย เทอมหนึ่งเกรดเท่าไหร่ครับ
สามจุดกว่าๆครับ
เทอมสองอะครับ
สองจุดเจ็ดเจ็ดครับ
เทอมหนึ่งเกรดเท่าไหร่ครับ
สามจุดห้าครับ
เทอมสอง
สามจุดสองเจ็ดครับ
สามจุดสองเจ็ด
สามจุดสองห้าครับ
เทอมสอง
ลงมาเหลือ สองจุดแปดห้า ครับ
สามจุดแปดหกครับ
เทอมสองอะ
สามจุดแปดหกเหมือนกัน
คนนี้คนนี้
สามนิดๆหนึ่งนิด
เทอมสองอะคะ
สองจุดห้าครับ
แล้วเทอมสอง
สองจุดห้าเหมือนกัน
มีอะไรจะบอกน้องๆปีหนึ่งบ้างว่าเรียนมาแล้วหนึ่งปีวิศวะเป็นยังไง มีอะไรบอกน้องๆบ้างครับ
แคลก็สู้ๆครับตั้งใจเรียน midterm เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแบบพี่
ตั้งใจเรียนเหมือนพี่พีทครับ ตั้งใจเรียนเหมือนพี่พีทครับ แล้วก็เข้าดู เข้าดูข้าวครับ อย่าโดด
ๆกินเหล้าเยอะนะคะ
สู้ๆนะครับน้อง